ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มไปพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิบแปดอาจารย์ดังนะครับ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามหนึ่งหกห้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้กันหลุดเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ครับเลขออกห้าหนึ่งหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นสองสามสี่บ่มาจักกะตัวพี่น้อง ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนอุดรนะพี่น้องเด้อพ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งโลดห้ากับแปดเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสี่ ครับเจ็ดกับสี่ สี่ เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับคอยเข่าคอยปังงวดนี้นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับ หนึ่ง ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสามแปดพี่น้องมาใหม่ได้พี่น้องเด้อปูสามแปด บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสามแปดนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดแรกขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนเฝ้าไร่พี่น้องอันนี้ก็งวดแรกมาใหม่พี่น้อง บนล่างวิ่งลูดห้ากับแปดนะครับ ห้ากับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนเฝ้าไร่เนาะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยปัง นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์กับแปด ศูนย์ แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สองพี่น้อง สองกับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ สองห้าสองหกสองเจ็ดตัวเน้นพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งโลดเก้ากับสามเน้นที่สามพี่น้อง เก้ากับสาม สาม เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ เก้าสามแปดสามเจ็ดสามตัวเน้นนะพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ นะครับสี่กับห้าเน้นที่สี่ สี่ ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนนี่ก็โดนแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พี่น้อง บนล่างวิ่งลูดสี่กับหกนะครับ สี่กับหก สี่ หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกนะครับ ห้ากับหก ห้า หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม พ่อแต้มไปเร็วจังน้อยได้พี่น้องมันหลายอาจารย์แต่ว่าก็สิ นั่นนะครับเนาะ ครับปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาเข่าเด้อพี่น้องเด้อแตกสามตัวหกห้าหนึ่งพร้อมนะครับ บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อมือกออกเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะคอยแตกสามตัวอีกพี่น้อง ครับแคปหน้าจอระบบพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงแม่ยายนงงวดที่ผ่านมากันหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อเลขออกห้าหนึ่งเข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งลูดห้ากับสามเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ นะครับบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกนะพี่น้อง ห้ากับหก ห้า หกนะครับ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อแต้มพาไปนับคะแนนน้ำกันพี่น้อง คะแนน ศูนย์หนึ่งคะแนนนะพี่น้อง หนึ่งสองคะแนน สองสองคะแนน สามสามคะแนน สี่สามคะแนน ห้าเจ็ดคะแนน หกห้าคะแนน เจ็ด หกคะแนนแปดหกคะแนนพี่น้อง เอาเด่นที่ห้าได้พี่น้องเด้อแต่ว่ากัสูสีกันคะแนน เด่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ เด่นห้ารองนะพี่น้องเด้อ เอาเจ็ดกับแปดพี่น้อง หก หาคะแนนได้พี่น้องเด้อสูสีกันระหว่างห้าหกเจ็ดแปดนี่พี่น้อง เอาฉะนั้นเราเด่นห้ารองเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นห้ารองเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อ หกกับห้าคะแนนด้วยกันพี่น้องระวังห้าหกเจ็ดแปดนี่แหละ นะครับเนาะผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายลูด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม